Grand Opening แล้วนะครับสำหรับ DRT DR.THUN CLINIC คลินิกศัลยกรรมที่ปลอดภัยใส่ใจทุกความต้องการคลินิกของหมอทันที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์เกี่ยวกับความงามมามากกว่า 10 ปี คลินิกดู clean สะอาดอบอุ่นและเป็นกันเองมากๆ รับรองเลยนะครับว่าลูกค้าจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดและยังเป็นคลินิกที่ครบวงจรปลอดภัยและมีความเป็นมาตรฐาน มีใบรับรองต่างๆเขามุ่งเน้นมาตรฐานและความปลอดภัยสุดๆ งาน Grand Opening เขามีอาหารเบเกอรี่ขนมให้ทานมากมายเลยทุกคน และที่นี่นะครับเขามีการ consult จากคุณหมอทุกเคส ไม่มีการขายไม่มีเซลล์ไม่มีการบังคับขายไม่กดดันแน่นอนเป็นคลินิกที่จริงใจมีทั้งศัลยกรรมและหัตถการต่างๆด้วยครับใครที่กำลังกังวลในเรื่องริ้วรอยต่างๆ คุณหมอเขาให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีเลย เคสนี้เป็นเคสฉีดโบท็อกริ้วรอย โบท็อกเป็นของแท้ผ่านอย.ไทยมาตรฐานเกาหลี เปิดกล่องใหม่ให้ดูกันต่อหน้าแบบนี้เลยครับ ซึ่งตัวโบท็อกนี้นะครับจะช่วยให้ริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าเราดูดีขึ้น น้องเขาบอกว่าคุณหมอมือเบามากไม่เจ็บเลย ส่วนเคสนี้นะครับจะกังวลในเรื่องของร่องตาเริ่มลึก ขอบตาคล้ำและกรามใหญ่ คุณหมอก็ได้มีการประเมินนะครับให้ฉีดฟิลเลอร์เพราะจะเป็นการช่วย support กระดูกเบ้าตา และฉีดโบท็อกกรามนะครับเพื่อทำให้กรามเล็กลง ส่วนเคสนี้นะครับกังวลในเรื่องของแก้มและเหนียง คุณหมอแนะนำเป็น fat โบมีน fat เกาหลีผ่านอย.ไทย บอกเลยว่าฉีดสลายไขมันตรงไหนก็ลงตรงนั้นแน่นอน ส่วนเคสผมนะครับก็จะกังวลในเรื่องของรอยดำจากสิว และรูขุมขนที่กว้าง คุณหมอก็จะฉีดตัวที่มีไฮยาและวิตามินต่างๆ ให้ก็จะช่วยให้รอยดำรอยแดงหายได้ไวและรูขุมขนเล็กลง เป็นงาน Grand Opening ที่อบอุ่นมากๆ คลินิกอยู่ตรง Star Avenue 7 Lifestyle Mall อาเขต DRT DR.THUN CLINIC ศัลยกรรมปลอดภัยใส่ใจทุกความต้องการ